สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันอาทิตย์วันนี้นะคะ ก่อนอื่นวรดาต้องขอกราบขออภัยด้วยนะคะ ปกติแล้ววรดาก็จะมีคลิปไลฟ์ ลงเยอะวันเสาร์นะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นงานแต่งงานของ ลูกสาวเพื่อนนะคะ ก็เลยเปิดตลาดนิดนึงนะคะ ก็เลยไปงานแต่งงานก็เลยไม่ได้ มีเวลาออกไปรับสินค้าจากแม่กี่ทอเนาะแล้วก็วันนี้เราก็ได้ไปเอาสินค้าแต่ก็โอ้โหเนาะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรวรดาก็รู้สึกผิดปกติเวียนหัวนะคะ เวียนหัวเวียนหัวมากขับรถเกือบไม่ถึงบ้านมาก็พูดขออภัยนะคะขอโทษที่พูดคำไม่สุภาพนะคะออกมาหมดเลยนะคะอ้วกออกมาหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรอาการเวียนหัวเดี๋ยวนี้ก็ยังเวียนอยู่นะคะแต่ก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาคงจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยเพราะช่วงนี้ก็อ่าหลวงลุงนะคะหลวงครูหลวงลุงท่านพระครูประกาศพุทธภาคพระพี่ชายนะคะท่านอยู่วัดธรรมจักรชลบุรีนะคะท่านเป็นผู้ก่อสร้างวัดธรรมจักรอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนาะท่านมาทำภารกิจอยู่ทางภาคอีสานเนาะท่านมาหลายวันแล้วล่ะเป็นอาทิตย์กว่าแล้วล่ะวรดาต้องตื่นแต่เช้านะคะตั้งแต่ตีสี่นะคะปกติวรดาก็ตื่นตีห้าตีห้าครึ่งเนาะไปตลาดก็หกโมงเจ็ดโมงแต่ช่วงนี้วรดาต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปหาอาหารนะคะทำอาหารไปถวายท่านแต่ก็โชคดียังยังไม่ขึ้นไปเองเนาะเพราะว่าวัดอยู่ไกลสี่สิบห้ากิโลเลยนะคะก็มีโยมนะคะโยมที่เป็น ญาติญาติของวัดที่ท่านมาพักนั่นแหละค่ะ ขึ้นไปทุกวันวรดาก็มีโอกาสได้ทำบุญเนาะก็ซื้ออาหารหรือทำไปก็ฝากขึ้นไปก่อนเวลาบางวันก็ถ้าช่วงบ่ายวรดาเสร็จจากภารกิจขายของเนาะวรดาก็ขึ้นไปคุยเล่นกับท่านนะคะอ่าแม่ๆทุกคนคงจะพอเห็นคลิปที่วรดาลงเนาะแต่วรดาก็ไม่ได้ลงเยอะนะคะเพราะวรดาก็เวลาน้อยเนาะเอาเท่าที่รู้กันแล้วก็ช่วงนี้นะคะวรดาก็ มีเรื่องที่จะมา กราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะคะคือได้ไปพูดคุยพูดคุยสนทนากันกับพระพี่ชายนะคะท่านพระครูประกาศนะคะว่า วัดนะคะวัดเป็นเป็นสหายของท่านนะคะอยู่บนภูเขานะคะอยู่บนภูเขาเลยจากที่ท่านไปพักนะคะเป็นสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์บ้านน้อยห้วยแคนนะคะนำโดยพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ณรงค์ทรัพย์นะคะมหาโรนะคะท่านเป็นผู้นำนะคะท่านเคยทำทุกๆปีนะคะคือท่านจะตั้งกองบุญข้าวสารอาหารแห้งนะคะจะมีพระที่มารับอยู่เก้าวัดนะคะที่ขาดแคลนกันดารบนภูเขาเนาะแล้วแต่ท่านใดจะบริจาคแต่วันวันนี้เวลาพูดคุยกับท่านพระอาจารย์แล้วนะคะท่านบอกว่ามีคณะ สงฆ์ที่มายื่นขอรับก็เพิ่มเติมขึ้นมาหลายวัดอยู่นะคะเกือบยี่สิบห้าวัดนะคะเราก็เอาตามศรัทธาเนาะหากท่านใดมีจิตศรัทธานะคะจิตศรัทธาที่อยากร่วม ถวายข้าวสารนะคะ ก็เชิญได้นะคะวรดาจะไปซื้อวันที่ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็ให้รถทางวัดมารับเอา เพราะว่าเนื่องจากเราไม่สามารถไปส่งได้ เพราะว่ารถรถหนักเนาะวรดาก็จะไปยกไปทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยทางวัดท่านจะมารับเอาจะไปซื้อในวันที่ยี่สิบสามนะคะ งานกำหนดงานวันที่พฤหัสที่ยี่สิบห้านะคะ เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ คือเป็นฉันเพลนะคะ ฉันเพลก็มีใครอยากไปตั้งโรงทานก็ได้ หรือใครอยากเอาข้าวปลาอาหารแห้งไปถวายก็ได้นะคะ นามผู้บริจาคของเราเบื้องต้นก็มีอยู่ที่แค่สายงานของวรดานะคะ ในตอนนี้คือ หนึ่งนะคะ ท่านพระครูประกาศพุทธภาคคือพระพี่ชายนะคะห้ากระสอบ กระสอบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือราคาหน้าไอ้โรงสีใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าอันบ้านญาติของวรดาก็ขายข้าวสารเนาะ ก็เลยรู้แล้วก็ไปจะไปเอาที่นั่นนะคะ แล้วก็วรดาหนึ่งกระสอบเอาตามกำลังเรานะคะแม่สวยสองกระสอบเนาะ ก็คือพี่สวยนั่นแหละค่ะ แล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อนของวรดาคุณติ๊กนะคะ อันนี้คือเฉพาะสายงานของวรดาเนาะ คุณติ๊กหนึ่งกระสอบนะคะ ราคาเท่ากัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีเพื่อนนะคะ เพื่อนของวรดากับ เอฟ ซี นะคะ รวมกันสามท่านนี้ก็ได้หนึ่งกระสอบนะคะ บางคนก็โมทนาขอบพระคุณขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ท่านไม่ไม่เอ่ยนามนะคะ บริจาคมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็อีกคนหนึ่งสองร้อยบาท อีกคนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ขาดไปอยู่ห้าสิบบาทไม่เป็นไรวรดาจะจัดการเองนะคะ แล้วก็มีน้องสาวนะคะ ร้านแดงดอกไม้สดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โมทนาจากโมทนามาหนึ่งหนึ่งกระสอบนะคะ โอนเงินมาให้วรดาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่สาวอีกนะคะ คุณทองพูนดอนหงสาเป็นพี่สาวเจ้าของร้านลุงโลดพาณิชย์ร้านขายส่งอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ อันนี้หรือเบตเตอร์เลตนะคะ รวมกันนะคะ อันนี้พร้อมครอบครัวนะคะ ที่อยู่ในมือวรดานะคะ ที่มีนามท่านที่บริจาคมานะคะ แต่ส่วนอื่นๆก็คงอยู่อยู่ในสายของแม่สวยคือพี่สวยนะคะ เป็นพี่สาววรดาเนาะท่านใดสะดวกที่ท่านจะ โอนเงินไปสายไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไปทำบุญร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เพราะทุกอย่างเราทำบุญกองเดียวกันนะคะ จะ นำคณะขึ้นไปโดยหลวงพ่อนั่นแหละค่ะ คือหลวงลุงของเรานะคะ วันที่ยี่สิบห้าวรดาก็อาจจะปิดร้านไปนะคะ เดี๋ยววรดาจะมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ จะได้รู้ว่าเราเอาไปวัดไหนแล้วก็ทำแบบไหนนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะคะ หากท่านใดต้องการมีประสงค์จะทำบุญก็นิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ ก็ติดต่อวรดามานะคะ จากเบอร์นะคะ ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ ทักมาหรือโทรมาได้นะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้ผู้มีจิตศรัทธาเป็นกุศลนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราวรดาก็ไปตลาดมานะคะได้สินค้าที่สั่งแม่กี่โทเอามาส่งให้หัวตัดเพิ่งเสร็จเลยนะคะเป็นเสื้อคลุมแบบใส่สบายสบายนะคะวรดาจะมายกเลยนะคะเพราะเราก็รายงานให้ท่านแล้วนะคะว่าการทำบุญของเราเอาที่ศรัทธาเอาที่ความพอดีเอาที่ไม่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะคะคนไหนรวยก็ทานมากคนไหนพอดีตัวเองก็ทานตามกำลังนะคะไม่ได้ว่ารวยน้อยรวยมากทานยากจะได้เยอะนะคะได้เท่ากันหมดนะคะบุญกุศลทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่การกระทำของเรานะคะแล้วก็วันนี้นะคะวรดาก็จะมาสตาร์ทนะคะเป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อคลุมนะคะสวยนะคะวรดาเพิ่งได้มานะคะวรดาจะยกรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นเสื้ออันนี้นะคะเสื้อห้อยวรดาเคยใส่นะคะเสื้อรุ่นนี้เคยตัดมาใส่นะคะใส่ดีมากนะคะช่วงนี้อากาศเราหนาวมั่งไม่หนาวมั่งเราก็ต้องตัดแบบนี้นะคะไม่ต้องซับกาวนะคะใส่ดีมากตัวนี้เบอร์ใหญ่นะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะตัวนี้ราคาจริงๆ สองพันห้าร้อย นะคะผ้าผืนนี้ผ้ารุ่นนี้เม็ดละสามร้อยห้าสิบนะคะวรดาเคยนำมาขายแต่มันไม่มีนะคะแต่ช่วงนี้ก็รีพอดีได้นะคะแม่กี่ทอท่านก็โอเคได้สินค้างามมากมาให้วรดาเนาะ ได้สินค้างาม ท่านได้สินค้างามมาให้วรดานะคะวรดาก็เลยเอาไปตัดเนาะอันนี้พิเศษนะคะราคาเต็ม สองพันห้าร้อย วรดาขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้ไม่ซับกาวเป็นผ้าเขียนมืออย่างดีทนมากวรดาเคยตัดใส่แล้วนะคะแม่ๆทุกท่านคงจะเคยเห็นผ่านสายตาเนาะวรดาใส่แขนอันนี้สมมติมันยาวเราก็พับขึ้นมาได้นะคะพับแบบนี้น่ารักเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะวรดาจะพับขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ยเพราะวรดาเป็นคนแขนสั้นเนาะแล้วก็พับขึ้นแบบนี้สวยเก๋นะคะ เราใส่เดินทางใส่ไปขึ้นรถขึ้นแอร์เนี่ยอากาศที่ไม่ร้อนมากนะคะโอ้ไม่หนาวมากพูดผิดค่ะไม่หนาวมากเราก็ใส่ได้นะคะเป็นผ้าคามของสกลนครตัวนี้ดีมากผ้าไม่ตกสีนะคะพวกนี้ซักรอบเดียวนะคะรอบแรกที่ท่านซักก็คือใส่น้ำเกลือเข้าไปนะคะใส่เกลือเราทำอาหารนี่แหละค่ะแช่ไว้ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะตัวนี้วรดาเป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะยกให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะตัวนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท number หนึ่งเนาะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้ เอ็กซ์ แอล นี่จะเป็นอก สี่สิบสี่ เลยนะคะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ใหญ่กว่าวรดาอีกนะคะตัวนี้ใหญ่กว่าวรดาเพราะเสื้อคลุมเราจะตัดใหญ่แล้วก็ยาวนะคะสวยผ้ารุ่นนี้คุ้มค่านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นมีตัวละลายลายละตัวเบอร์ละตัวนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้อันนี้เป็นเบอร์ L นะคะ เบอร์ L นะคะเนี่ยค่ะสวยใส่สบายเหมือนกันแขนยาวนะคะแขนยาวแต่เราจะไม่ตัดเพียวนะคะเราตัดพอดีใส่ number สองนะคะจาก สองพันห้าร้อย เราขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเราขายพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะผ้าสวยใส่สบายไม่มีฟุยไม่มีลอกไม่มีดึงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาลดนะคะวรดาพิเศษให้นะคะ แขนของผ้านี้จะยาวและตัวก็ยาวใส่สบายนะคะแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้นะคะพับเก๋ๆนะคะหากท่านใดไม่อยากพับก็ได้แต่แต่วรดาจะพับเพราะวรดาเป็นคนแขนสั้นเห็นไหมคะพับขึ้นมาก็เก๋ใส่สบายนะคะอันนี้เป็นเบอร์ L นะคะที่วรดาใส่ เคยตัดใส่นะคะเนี่ยพับขึ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยววรดาจะลองให้ท่านดูนะคะอันนี้คือเบอร์ L นะคะ เบอร์ L ถ้าตีเป็นอกก็สี่สิบสองนะคะตัวนี้เพราะว่าตัวใหญ่ เห็นไหมคะจะหลวมวรดาเลยนะคะเห็นไหมคะเสื้อคลุมเราต้องใส่หลวมนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะหลวม เนี่ยนี่เห็นไหมคะหลวมนะคะเนี่ยตีเป็นอกสี่สิบสองนะคะตัวนี้เนี่ยกระเป๋าก็ใหญ่ใส่สบายสวยงามมากนะคะไม่รู้ส้นสูงวรดาไปไหนนะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นสี่สิบสองนะเห็นไหมคะใส่สบายนะคะแบบนี้เห็นไหมคะเราจะใส่ง่ายนะคะใส่เสื้อผ้าพวกนี้นะคะ ใส่ง่ายใส่สบายเห็นไหมคะนี่ค่ะใส่สบายนะคะอันนี้อกสี่สิบสองนะคะที่วรดานี่ค่ะใส่ได้อกสี่สิบสองนะคะใส่กับกางเกงขาวกางเกงยีนอะไรก็ได้นะคะในราคาสองพันห้าร้อยบาทเราขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ ทักมาเลยนะคะอันนี้เป็นเบอร์ L นะคะอกสี่สิบสองนะคะจะใหญ่กว่าวรดานิดหนึ่งเห็นไหมคะมันจะเกยขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเราชอบใส่เสื้อตัวใหญ่เสื้อคลุมก็ที่จริงก็แบบนี้แหละค่ะพอดีสบายนะคะอันนี้ลดให้ท่านเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะต่อมาเป็นอีกตัวนี้นะคะอันนี้เป็นเบอร์ M เนาะ เบอร์ M นะคะเราก็มาจัดโปรเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะจริงๆมัน หนึ่งพันสาม สองพันห้าร้อย นะคะ number สามนะคะ number สามนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะหากท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆงามๆนะคะแปลกๆใหม่ๆหายากนะคะหาแทบไม่มีนะคะเราจัดโปรเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะตัวนี้เบอร์ M เนาะเบอร์ M สวยงามเลยค่ะเราอยากใส่พับแขนก็พับได้นะคะพับขึ้นมาก็จะเก๋แบบนี้นะคะเห็นไหมคะที่วรดาพับนะคะ พิเศษไปเลยนะคะเราจะแต่งนิดนึงนะคะเสื้อผ้าบางทีเราใส่แบบไม่แต่งก็ทื่อๆนะคะแต่เราใส่แต่งออกมาแบบนี้เห็นไหมคะก็เก๋นะคะ เก๋อีกแบบหนึ่งนะคะใส่สบายรับรองเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นี่นะคะพอเราพับแขนขึ้นมาก็น่ารักเก๋ขึ้นเลยนะคะสวยเก๋มากเลยนะคะโอเคกระเป๋าก็มีเหมือนกันนะคะกระเป๋าก็มีเหมือนกันเลย นี่ค่ะกระเป๋าก็มีเหมือนกันเลยนะคะมีเหมือนกันเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะงามนะคะโอเคผ่านไปแล้วนะคะแล้วมารุ่นนี้นะคะตัวนี้อันนี้ก็ไม่อัดกาวเหมือนกันนะคะจะเป็นผ้าอย่างดีเหมือนกันนะคะเป็นผ้าเข็นมืออันนี้ตกแต่งด้วยแน่นอนเลยนะคะไม่อัดกาวท่านดูดีๆนะคะสวยงามตัวใหญ่ตัวยาวนะคะจริงๆเสื้อตัวนี้ขายพันแปดนะคะพันแปดร้อยบาทนะคะแต่วรดามาจัดโปรเลยนะคะช่วงนี้พิเศษให้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะเพราะผ้าตัวนี้ไม่ได้สอดก็เม็ดหนึ่งก็หยุดสองร้อยห้าสิบนะคะแตกต่างกันตัวนั้นสามร้อยห้าสิบเนาะอันนี้เราก็มาพิเศษให้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล คือตัวใหญ่นะคะใหญ่กว่าวรดาหากท่านใดสนใจทักมาเลยเราใส่หน้านี้พอดีนะคะเราไม่ต้องอัดกาวนะคะถ้าผ้าอัดกาวบางทีมันก็แน่นไปหรือบางทีมันก็ย้วยเนาะเอ้ยบางทีมันก็ร้อนเนาะแต่เราใส่แบบนี้สบายค่ะพอดีอุ่นนะคะ number สี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีลายละตัวลายละผืนเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ สี่สิบสองนะคะสี่สิบสองก็อยู่ อ่า เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะคะตัวนี้ แต่ลายอย่างนี้นะคะลายด้านหน้า ตัวด้านหลังเนี่ยค่ะจะแตกต่างกันเมื่อสักครู่นะคะเราก็ขายราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยพ่อแม่พี่น้องคะสินค้าบางครั้งเราอยากได้ก็ไม่มีบางครั้งมีเงินอยากซื้อก็ไม่ได้เพราะว่าสินค้าเราไม่มีเนาะถ้าท่านที่คิดว่ามีโครงการจะใส่หรือเดินทางไปไหนเอาไว้เลยค่ะสินค้าไม่ได้มีตลอดนะคะบางช่วงไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ร้านวรดาในผ้าสมัยผู้หญิงเนี่ยห่างไม่เหลือกี่ตัวเลยยิ่งโดยเฉพาะเสื้อคลุมไม่เหลือสักตัวเลยนะคะวันนี้ลูกค้า วี ไอ พี มาหัวเราะเลยโอ้ยทำไมคุณวรดาขายดีจังอุตส่าห์ว่าจะมาซื้อท่านก็เลยได้ไปแค่สองตัวเนาะเพราะว่าผ้าผ้าของวรดาบอกเลยนะคะไม่ตกค้างสินค้าสวยใหม่ตลอดนะคะอันนี้ก็ยังเพิ่งตัดมาวันนี้นะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะตัวนี้เหมือนกับวรดาเคยใส่นะคะวรดาเคยใส่นะคะใส่รุ่นนี้แหละค่ะนี่งามมากนะคะวรดาใส่นานแล้วสียังไม่ตกเลยนะคะอันนี้อันนี้อกสี่สิบนี่คือเท่าวรดาใส่นะคะแต่คนละตัวอันนี้รู้สึกจะตัดยาวกว่าวรดาเพราะวรดาตัวสั้นก็เลยตัดสั้นเนาะวรดาเป็นคนตัดมาใส่เองนี่ค่ะสวยนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะอันนี้อกสี่สิบเท่าวรดาใส่นะคะตัวนี้เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะหากท่านอยากได้สินค้างามๆท่านก็ทักแอดไลน์มาเลยนะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้ารุ่นนี้พอดีใส่นะคะไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาพอดีใส่เพราะเป็นผ้าเข็นมือนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะสวยจริงๆนะคะรุ่นนี้สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัดด้วยลายเฉลียงสวยงามมากนะคะ ไม่อัดกาวเหมือนกันแต่ตัดด้วยสวยงามเก๋จริงๆนะคะ ลายสก๊อต ลายสก๊อตตัดด้วยงานฝีมือจริงๆนะคะ มีกระเป๋าเก๋นะคะ จริงๆตัวนี้ต้องขายพันห้านะคะพันห้าพันแปดแต่วรดาขอ จัดขอแต่งขอพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกัน อันนี้ เบอร์ L นะคะ L จะใหญ่กว่าวรดาเท่ากับสี่สิบสองนะคะ ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาท สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะนี่ค่ะผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ เสื้อสไตล์นี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ number แปดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยค่ะ ใส่สบายงามมาก หนึ่งพันสองร้อย บาท จากราคา หนึ่งพันแปดร้อย ขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าเราอยากใส่เก๋ไก๋แบบวัยรุ่นออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็พับแขนนะคะ พับแขนก็ใส่สบายนะคะเนี่ยค่ะ พับขึ้นมาเลยสวยผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ผ้าดีจริงๆ นี่เห็นไหมคะ แล้วพับขึ้นมาเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นคนละสไตล์เลยนะคะ สวยค่ะ เป็นคนละสไตล์เลยเห็นไหมคะนี่งาม นี่ค่ะ งามจริงๆนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าวรดาจะใส่ตัวนี้โชว์ให้ท่านดูนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็มีเป็นเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็วรดาก็มาบอกบุญนะคะ มาแจ้งบุญอ่าหากท่านใดอยากทำบุญนะคะ อยาก บริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ หากท่านอยู่ไกลท่านไม่มีกำลังส่งมาก็ฝากโอนเงินมาวรดาก็จะเป็นสายบุญนะคะ จะเป็นสะพานบุญนะคะ ไปซื้อนะคะ วันที่ยี่สิบสามช่วงบ่ายปิดร้านแล้ววรดาก็นัดกับหลวงพ่อแล้วนะคะ ว่าจะท่านจะเอารถมารับเนาะ ก็วรดาจะลงคลิปหรืออัดคลิปให้ท่านดูเรื่อยๆนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่ให้คำแนะนำวรดาตลอดมานะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ท่านเข้ามาดูเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายท่านเข้ามาดูเลยค่ะ ท่านจะได้อบอุ่น ท่านจะได้ดีใจว่าคนไทยเราฝีมือเยี่ยมยอดเลยนะคะ เยี่ยมยอดผลิตอะไรออกมาก็สวยผลิตอะไรออกมาก็ดี แล้วราคาถูกด้วยนะคะ อุดหนุนคนไทยเรานะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ